สวัสดีครับทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่ BeeLamsingTV ครับดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกนะครับเราเข้ามาติดตามกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับ 5 ลีกดังมาฝากทุกท่านครับเป็นการเตือนกันไว้ก่อนว่าปีนี้ฟุตบอลลีกทั้งพรีเมียร์ลีกบุนเดสลีกาลาลีกาเกาโชและก็ลีกเอิงครับ5ลีกสำคัญของยุโรปนั้นจะเริ่มต้นวันไหนปิดเมื่อไหร่และตลาดซื้อขายปิดวันไหนรวมไว้ในคลิปเดียวและอย่าลืมนะครับอย่าขับซูซูกิด้วยนะอย่าลืมขับซูซูกินะตัวเองตอนนี้ซูซูกินั้นมี รถให้ท่านเลือกหลายรุ่นเลยทีเดียวครับอย่าลืมครับถ้าท่านคิดว่าคิดได้เกินคาดและไปได้เกินใครนะครับอย่าลืมครับ Suzuki XL7 นะครับแล้วก็ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับธส.ทำให้คนไทยมีบ้านและก็อย่าลืมทานฟาร์มเฮาส์และดื่มน้ำสิงตามมากๆนะจ๊ะตัวเอง <laughs> BeeLamsingTV นำเสนอโดย New Suzuki Swift GL Plus Limitless Edition สไตล์ท้าทายทุกขีดจำกัดขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน www.beelamsingtv.com ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก เริ่มต้นลีกแรกนะครับที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับสตาร์ทฤดูกาลครับในวันที่ 5 สิงหาคมนี้นะครับแล้วไปปิดนู่นเลยครับ 3 มิถุนายน 2023 นะครับส่วน Deadline Transfer Market นะครับหรือว่าการปิดตลาดนั้นจะปิดในช่วงซัมเมอร์นะครับพฤหัสบดีที่ 1 กันยายนครับแหมเวลาสวยมาก 23:59 น.ตามเวลาท้องถิ่นในฝรั่งเศสนะครับส่วนเวลาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าปิดพร้อมกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนั่นก็คือวันศุกร์นะครับอันนี้เนี่ยโอ้โหปิดเวลาดูกันดีๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่ดีส่งแฟกซ์ไม่ทันมาที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแหมยิ้มสวยเลยครับณเดชน์แห่งบาวาเรียครับตอนนี้สำหรับซาดิโอมาเน่นะครับสตาร์ทซีซั่นวันที่ 5 สิงหาคมเช่นเดียวกันนะครับ 2022 แล้วก็จะไปปิดครับวันที่ 27 พฤษภาคม 2023 นะครับปีนี้เนี่ยจะต้องขยับไปหน่อยเพราะว่ามีฟุตบอลโลกขั้นกลางนะครับ deadline การซื้อขายของตลาดนักฟุตบอลจบวันพฤหัสบดี 1 กันยายนเช่นเดียวกันครับแต่ดูเวลาคือ 17 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับนับไปแล้วก็ 17 แล้วก็ 18 19 20 21 22 22 ในเวลาของประเทศไทยเพราะนั้น 4 ทุ่มของวันพฤหัสบดีที่ 1 กันยาเรารู้เลยครับว่าบุนเดสลีกาใครเข้าใครออกมาที่ศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ พี่ตู้บอกไม่มีที่ไหนมีความสุขเลยเท่ากับรังงูนะครับแม่ สตาร์ทซีซั่นนานหน่อยนะครับอันนี้เขาจะเปิดเช้าใครเพื่อนครับนั่นก็คือ 13 สิงหานะครับปี 2022 จากนั้นปิดฤดูกาลลากไปถึง 4 มิถุนายน 2023 นะครับตลาดนักฟุตบอลตรงกันเป๊ะเลยครับกับบุนเดสลีกานะครับก็คือวันพฤหัสบดีที่ 1 กันยายนเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นนะครับแล้วก็จะ เท่ากับว่าเวลาไทยก็คือ 4 ทุ่มครับสำหรับเซเรียอาข้ามไปที่ลาลิก้าของสเปนโอ้โหพอเห็นอันนี้แล้วผมว่าเอลคลาซิโกจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับแม้ว่า 2 คนนี้ต้องบอกว่าเป็นจอมทัพเฒ่าเหมือนกันครับเพราะอายุรวมกัน 2 คนนี่70 กว่า <laughs> นะฮะโอ้เกือบ 70 แล้วนะครับสำหรับ2คนนี้รวมกันนะครับ34 กับ 33 นะครับก็ 67โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับจะเจอกับคาริมเบนเซม่าเดี๋ยวได้ซัดกันแน่ครับเปิดฤดูกาลครับวันที่ 12 สิงหาคม 2022 ปิดฤดูกาลลากไปถึง 4 มิถุนายน 2023 นะครับ Deadline Day นั้นก็จะปิดเหมือนกันครับก็คือ 1 กันยายน เวลา 22:59 น.แล้วก็ปิดท้ายครับด้วยพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับสตาร์ทฤดูกาลครับเริ่มเร็วเลยครับในวันที่ 5 สิงหาคมนะครับนั่นก็จะเตะ 1 คู่ก่อนก็คือคริสตัลพาเลซกับ อาร์เซนอลนะครับในคืนวันศุกร์หลังจากนั้นก็ซัดกันไปครับแล้วก็จะปิดฤดูกาลวันที่ 28 พฤษภาคม 2023 นะครับ Deadline Day ก็นี่แหละครับพฤหัสบดีที่ 1 กันยายนเวลา 5 ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นนะครับของสหราชอาณาจักรในประเทศไทยก็คือวันศุกร์ที่ 2 กันยายนตี 5ลุกขึ้นมาเช็คผลแล้วไปใส่บาตรกันครับนี่คือเรื่องราวของ 5 ลีกนะครับที่เก็บมาฝากกันในวันนี้นะครับสำหรับ BeeLamsingTV เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าฤดูกาลนี้จะมีการผ่าเข้าไปเลยครับสำหรับฟุตบอลโลกไม่เคยปรากฏการนี้มาก่อนเลยนะครับว่าจะมีฟุตบอลโลกคั่นกลางฤดูกาลฟุตบอลปกตินะครับฟุตบอลโลกจะเกิดขึ้นที่กาตาร์ครับฟุตบอลโลกครั้งที่ 22 ปี 2022 นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 18 ธันวาคมนี้ติดตามความมันเร้าใจและเรื่องราวของฟุตบอลโลกกดติดตามไว้เลยครับที่นี่BeeLamsingTVดูนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะจ๊ะขอบคุณธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับธส.ทำให้คนไทยมีบ้านนะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยกับรถยนต์ซูซูกินะครับขนมปังฟาร์มเฮาส์และ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ